มาครับชาติติงนองหน่อยเพื่อนแก้วเจรจาครับสำหรับศึกฟุตบอลวันนี้ครับมี2คู่มาฝากครับไปอยู่ในทางด้านของศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่ระหว่างในทางด้านของลิวครับต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนในทางด้านของสลาเวียปาร์คครับและคู่ที่2ครับเราจะไปกันในทางด้านของดินาโมซาเก็บครับต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนในทางด้านของคาราบักครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่คู่แรกครับบอลจะเตะในเวลา 2:00 ครับต้องบอกว่าเตะพร้อมกัน2คู่ครับแต่วันนี้ครับเราไปสตาร์ทกันที่คู่แรกครับริวครับเจอกับในทางด้านของสลาเวียปาร์คครับต้องบอกได้เลยครับผลงานในนัดล่าสุดที่ผ่านมานะครับเคยเจอกันมาปี 2009 เลยครับ2เกมนะฮะก็ต้องบอกว่าริวเนี่ยชนะในทางด้านของสลาเวียปาร์คเนี่ยทั้งไปทั้งกลับครับและผลงานโดยรวมครับในทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเช่นริวครับนัดล่าสุดครับเพิ่งชนะในทางด้านของแรงมาครับ2-0ครับและต้องบอกว่าโมเมนตัมในบ้านของริว5นัดหลังสุดที่ผ่านมาก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง3เกมกันเลยทีเดียวครับส่วนในทางด้านของสลาเวียปาร์คครับนัดล่าสุดในทางด้านของสลาเวียปาร์คเก็บชัยชนะคู่ต่อสู้มา2-1ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดกันด้วยเกมโดยรวมหรือว่าภาพโดยรวมเรายังคงมองว่าในทางด้านของริวนะครับในบ้านน่าจะแข็งแกร่งพอครับและเกมในแดนกลางริวเนี่ยถือว่าทำเกมได้ดีครับเพราะฉะนั้นครับผมขอวัดใจไปที่ริวแล้วกันครับนะฮะเพราะฉะนั้นครับต้องบอกได้เลยว่านี่คือตัวจังหนับนี่คือตัวเต็มกระบุงครับให้มองเจ้าบ้านอย่างริวไปครับผมเชื่อว่าริวน่าจะผ่านในทางด้านของสปาร์ตาปาร์คได้สปาร์ตาปาร์คเนี่ยผลงานช่วงนี้มักจะหลุดบ่อยนะครับก็ต้องบอกว่าแผงหลังหลวมนะครับไม่ดีเนี่ยโดนกระชากหลุดอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยึดใจไปครับคู่ที่1ไปมองในทางด้านของริวครับคู่ที่2ครับเตะในเวลาเดียวกันเลยครับดินาโมซาเก็บครับต้องเจอกับในทางด้านของคาราบักครับคู่นี้ครับต้องบอกนะฮะก่อนเกมเนี่ยเขาให้ในทางด้านของดินาโมซาเก็บครับเปิดมาก่อนครับอยู่ที่ 0.5 ครับคู่นี้ต้องบอกว่าดินาโมซาเก็บนัดล่าสุดนะครับเขาชนะคู่ต่อสู้มาเนี่ยต้องบอกว่า3-0ครับแล้วก็5นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยในทางด้านของดินาโมซาเก็บเนี่ยเก็บชัยชนะมาได้หมดเลยครับนะฮะก็เสมอไปเพียงแค่เกมเดียวเท่ากับว่าเก็บชัยชนะมาถึง4เกมกันเลยทีเดียวครับสำหรับในทางด้านของดินาโมซาเก็บครับคู่นี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่าไม่เคยเจอกันนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าผลงานโดยรวมในทางด้านของ ดินาโมซาเก็บอาจจะดูดีในทางด้านฝ่ายคาราบักหน่อยครับนะครับผมเอาจริงๆแล้วเนี่ยศึกฟุตบอลคู่นี้เนี่ยถ้ามองในทางด้านของคาราบักนะครับผมมองว่าผ่านในทางด้านของดินาโมซาเก็บไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าแม้ว่าเกมนัดล่าสุดนะครับในทางด้านของคาราบักจะชนะในทางด้านของรูโดโกเลสมา3-2ครับแต่ผมเชื่อว่าในวันนี้ครับเจอกับในทางด้านของดินาโมซาเก็บขอยึดใจไปในทางด้านของดินาโมซาเก็บรับกันครับเพราะฉะนั้นครับศึกฟุตบอลวันนี้ครับ2ตัวครับให้ไปมองในทางด้านของหลิวเจ้าบ้านครับและไปมองในทางด้านของดินาโมซาเก็บครับเพราะฉะนั้น2ตัวผมจัดให้เอาไปชัดติ้งหน่อยๆเพื่อนเจ้าเจรจาครับและต้องบอกว่าชุดตัววีตัวเน้นตัวอื่นๆอีกนะครับชุดโครงการไปตามกันเอาในโกดังฟุตบอลครับผมจะเสิร์ฟไว้ในโกดังฟุตบอลทุกวันครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเข้าสู่โกดังฟุตบอลครับ @PK95 หรือไม่ก็สแกน QR code ที่ผมขึ้นไว้ท้ายคลิปครับเดินทางเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกันเรามาอยู่ด้วยกันในครอบครัวและไปจังหนับไปเต็มกระบุงชะติงหน่อยๆเพื่อนเจ้าเจรจาด้วยกันครับสำหรับ